สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเรา ทำไมฉันไม่มาประเทศไทยให้ไวกว่านี้ กรุงเทพเป็นเมืองที่สุดยอดมากๆ นี่เป็นเรื่องราวของคุณไอเจลิน่าที่มีผู้ติดตาม 18.5K บน YouTube ที่เขาได้บินมาจากเวียดนามมาเที่ยวไทย ในช่วงสุดสัปดาห์เขาบอกในคำอธิบายคลิปสั้นๆว่า เรามีเวลาเพียง 48 ชั่วโมงในกรุงเทพ แต่เราอยากเห็นและทานอาหารไทยให้มากที่สุด เรามาที่นี่เพื่อพักผ่อนช่วง สุดสัปดาห์สั้นๆ ในกรุงเทพ เนื่องจากเรากำลังดำเนินการขอวีซ่าจากเวียดนามแล้ว เราจะมุ่งหน้ากลับเวียดนาม ด้วยมอเตอร์ไซค์สำรวจภาคเหนือแต่ตื่นเต้นมาก ที่ได้มาที่กรุงเทพ เพราะมีสถานที่กินเครื่องดื่มอร่อยๆ แตกต่าง จากเวียดนามมากวันนี้เราเริ่มช้าก็ 11 โมงแต่กรุงเทพ ไม่มีวัฒนธรรมอาหารแบบดั้งเดิมสำหรับมื้อเช้าจริง ๆ และก็ไม่เป็นไรเรามาที่นี่เพื่อทานอาหารมื้อสาย และเราพบว่าจุดนี้มีคนพลุกพล่านมาก มีซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้ออาหารประเภทเนื้ออื่นๆ ปอเปี๊ยะมันดูยอดเยี่ยมมาก เป็นที่นิยมมาก และนั่นคือจุดที่เราจะเริ่ม ต้นวันใหม่แล้วจริงๆ แล้ว เราจะไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ รวมถึงวัดโพหรือพระพุทธไสยาสน์และพระบรมมหาราชวัง ก่อนที่จะออกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ คุณไอเจลิน่าก็หาอะไรรองท้องก่อนสักหน่อย โดยเธอได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ที่แสนอร่อย และสลัดเนื้อที่ร้านในสวยอาหารที่เธอทานมันจะเผ็ดนิดหน่อย แต่มันก็อร่อยมาก ช่างเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับเธอ และหลังจากคุณไอเจลิน่าทานอาหารเช้าอิ่มแล้ว เขาก็จะออกเดินทางไปวัดโพธิ์ที่ตั้งอยู่ริมถนนสนามชัย และถนนมหาราชติดกับพระบรมมหาราชวังแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร คุณไอเจลิน่าก็ได้แวะชิมผลไม้ เช่นฝรั่ง ที่มีราคา 20 บาทเท่านั้น ซึ่งมันราคาถูกมาก และฝรั่งกับพริกเกลือมันอร่อย และยังได้เพิ่มไฟเบอร์ให้กับตัวเธออีกด้วยจากนั้นคุณไอเจลิน่าก็ได้แวะซื้อกางเกงช้างให้เพื่อนที่มาด้วยกันใส่เที่ยววัดโพธิ์อีกด้วย คุณไอเจลิน่าบอกว่าการมาเที่ยวไทยครั้งนี้สิ่งหนึ่ง ที่ต้องทำก็คือการกินอาหารไทย วันต่อมาคุณไอเจลิน่าก็ได้ไปเที่ยวตลาดนัดจตุจักร ซึ่งเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุด ในโลกมีร้านค้ามากกว่า 15,000 ร้าน และมีคนเยอะมากในวันสุดสัปดาห์ และที่นี่ก็มีอาหารไทยแบบดั้งเดิม และมีสิ่งที่น่าสนใจใหม่ๆ อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอต้องการลองทาน คุณไอเจลิน่าบอกว่าจะกินอาหารแบบดั้งเดิมของไทย เท่าที่จะกินได้ในวันนี้ อากาศวันนี้ร้อนมากและคิดว่าพวกเขาต้องดูแผนที่เพื่อที่จะหาอะไรทานในตอนสาย ในที่สุดคุณไอเจลิน่าก็ได้ลองทานกุ้งทอดและไก่ทอดราคา 50 บาทรสชาติจะออกเผ็ดหวานแต่มันก็อร่อยมากๆ พอกินเสร็จแล้วเธอก็ไปเข้าห้องน้ำ แต่เธอก็ต้องแปลกใจและดีใจเพราะว่าไม่ได้เสียค่าบริการเลยสักบาทเพราะห้องน้ำที่นี่ฟรีและมันก็สะอาดมากคุณไอเจลิน่ารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากกับห้องน้ำที่นี่ คุณไอเจลิน่าได้เดินเที่ยวชมร้านต่างๆจนมาพบร้านสมานอิสลามเพื่อลองทานข้าวหมกบริยานีไก่ ที่เป็นอาหารยอดนิยมของคนท้องถิ่นที่นี่ ถึงว่าวันนี้เขาอยากกินอาหารไทยแต่ก็ต้องหยุดทานข้าวหมกบริยานีไก่ก่อนและดื่มน้ำลำไยเย็นสักแก้ว แม้ว่าจะมากรุงเทพแค่2 วันแต่คุณไอเจลิน่า รู้สึกเหมือนได้เข้าถึงรสชาติที่ลึกซึ้งและรสชาติที่ทรงพลังได้ซึ่งมันได้สร้างแรงบันดาลใจให้เรากลับมาไทยอีกครั้งและคิดว่าจะมีแผนเที่ยวไทยเร็วๆนี้เพราะเราเพิ่งได้ชิมอาหารแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นแต่รสชาติอาหารไทยมันดีมากๆและการมาเที่ยวไทยครั้งนี้คุณไอเจลิน่ารู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ นั่นหมายถึงการได้กินอาหารไทย หลังจากที่ได้นั่งพักผ่อนพวกเขาก็ได้เดินเที่ยวต่อและก็ได้เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการหาอะไรกินและพวกเขากำลังหาร้านแซนด์วิชหมูย่างน้ำผึ้ง เพราะมีคนบอกว่ามันอร่อยมากและมันก็หาไม่ได้ง่าย มันเป็นหมูชิ้นใหญ่บนแซนด์วิชขาวฟังดูแล้วมันน่าอร่อยจริงๆคุณไอเจลิน่าบอกว่าเขาอยากกินมากๆและในที่สุดเธอก็สั่งหมูย่างน้ำผึ้ง100 กรัมในราคา60 บาท จากนั้นก็ได้ไปชิมไอติมมะพร้าวก่อนที่จะไปกินผัดไทย คุณไอเจลิน่าบอกว่าไอติมมะพร้าวที่นี่ขึ้นชื่อมากเพราะมันใส่ ในกะลามะพร้าวราคาแค่60 บาท มันเป็นรสชาติที่ดีของมะพร้าวและก็อร่อยมากๆด้วยครับ พวกเขาเที่ยวไปกินไปแต่สิ่งหนึ่งที่คุณไอเจลิน่าคิดอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือผัดไทย โดยเธอบอกว่าฉันไม่อยากเลือกผัดไทยเลย เพราะผัดไทยไม่ได้อร่อยทั้งหมดแต่ผัดไทยน่าจะเป็นอาหารไทยดั้งเดิม ที่มีชื่อเสียงที่สุดสำหรับชาวต่างชาติแต่อย่างน้อยเธอก็ยังอยากกินชักจานที่อยากให้มันอร่อยที่สุด คุณไอเจลิน่ามาเที่ยวไทยครั้งนี้ไปเที่ยวชมทั้งวัดโพตลาดนัดจตุจักร และเมื่อคืนเราก็ไปถนนข้าวสารฉันอยากเห็นเพราะฉันคิดว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนได้เห็น แม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันไม่เหมาะกับคุณแต่มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเมื่อ15 ปีที่แล้ว ฉันคิดว่าฉันเป็นคนละคนเลยที่ได้ไปเที่ยวที่นั้น ก่อนจะจบคลิปคุณไอเจลิน่าให้คำแนะนำว่า ถ้าต้องการมาเที่ยวที่นี้ ให้มากับคนที่รู้จักที่นี่ดี และมากับใครก็ได้ที่คุณรู้จัก และอาหารที่คุณไอเจลิน่าได้ทานวันนี้เธอชอบข้าวหมกบริยานี และหมูย่างน้ำผึ้งทั้งสองอย่างอร่อยมากๆ ถ้าทุกคนอยากดูคลิปเต็มของคุณไอเจลิน่านะครับ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ให้ทุกคนเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกๆท่านกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป